คลิปนี้โอยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ครับ อดใจไม่ไหวจริงๆ คือความเป็นจริงผมตั้งใจจะทำพรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับ ที่แมนยูจะเจอพาเลซซิตี้จะเยือนอาร์เซนอลอะไรอย่างนี้ แต่เห็นลูกยิง 2-0 ของโมซาลาห์เมื่อคืน และเห็นสถิติเดือดๆของเขาในฤดูกาลนี้แล้วเนี่ย กูจะข้ามเรื่องนี้ได้ยังไงวะ คือไม่พูดถึงไม่ได้ครับ คือผมไม่สามารถแบบอดใจแล้วไปพูดวันอื่นได้อะขอวันนี้เลยแล้วกัน คือหลายคนนะครับพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในฤดูกาลนี้ สิ่งหนึ่งที่พูดถึงเยอะที่สุดในเรื่องของบัลลงดอร์ใช่ไหมครับ เพราะว่าด้วยสถิติด้วยฟอร์มด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นเต็งหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ และที่สำคัญผมเนี่ยเคยพูดตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำนะครับว่า ผมข้องใจมากกับบบัลลงดอร์เมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่หลายคนบอกฟอร์ม drop เล็กน้อยเนี่ยยิงและจ่ายเกือบ 40 เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ แต่ไม่มีแม้กระทั่งชื่อติด 30 คนสุดท้ายของบัลลงดอร์โมฮัมเหม็ดซาลาห์เหมือนแบบไอ้เหี้ยกูแค้นอ่ะ กูยิงขนาดนี้กูจบที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกกูได้แชมป์ลีกครับ กูยิงเกือบ 40 ยิงและจ่ายเกือบ 40 มึงไม่มีชื่อกูแม้กระทั่ง 30 คนสุดท้าย ฤดูกาลนี้ก็เลยระเบิดฟอร์มเลยครับ อาจจะเป็นเพราะระบบที่ลงตัวของลิเวอร์พูลแล้วก็เข้ากับระบบของอาร์เนอ สล็อตด้วยแหละนะครับฤดูกาลนี้ถึงตรงนี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในทุกรายการนะครับมีส่วนร่วมไปแล้ว 42 ประตู ยิง 25 จ่าย 17 บ้าไปแล้ว นี่คือคนเดียวเลยนะ ใน 5 ลีกใหญ่ที่มีส่วนร่วมกับประตูเกิน 40 ถึงตรงนี้นะครับ และหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีส่วนร่วมไปแล้วถึง 34 ประตู ยิง 21 จ่าย 13 อัตราการมีส่วนร่วมเฉลี่ยเกินนัดละ 1 ลูก เอาแค่ยิงเนี่ย 23 นัด ยิงไป 21 อ่ะ เถื่อนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้จึงไม่แปลกใจทำไมใครๆก็บอกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องได้บอลลงดอร์ คือไอ้เรื่องได้อะครับ มันต้องไว้ก่อน เพราะบางครั้งมันต้องมาคู่กับความสำเร็จใช่ไหม แต่ข้อดีข้อหนึ่งสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับโมซาลาห์นะครับ ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรืออาจจะเป็นเอฟเอคัพหรือลีกคัพสมมุติยกตัวอย่างเช่นลิเวอร์พูลได้ 3 ถ้วยในประเทศหรือ 2 ถ้วยในประเทศ แล้วมาดริดหรือบาร์เซโลนาได้แค่ถ้วยใดถ้วยหนึ่งในฤดูกาลนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าโมซาลาห์ยังไม่ได้นะบัลลงดอร์เนี่ยเลิกให้ได้เลยครับ คือสมมุติลาฟินยาอย่างเงี้ยแล้วบาร์เซโลนาได้แค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าเป็นเรอัลมาดริดแล้วได้แค่ลาลิก้าถ้าเป็นแฮร์รี่เคนได้แค่บุนเดสลีกาอย่างเงี้ยแล้วโมซาลาห์ได้ 2 ถ้วยในประเทศยกตัวอย่างนะครับ แล้วโมซาลาห์แม่งยังไม่ได้บัลลงดอร์เนี่ยกับการยิงขนาดเนี้ยซึ่งผมมั่นใจ 100% ครับ อีก 18 ประตูคือยิงและจ่ายนะอีก 18 ประตูในฤดูกาลที่เหลือเนี่ยพรีเมียร์ลีก 15 นัดกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่ำๆอีก 2 นัดเนี่ยนะครับ และไหนจะลีกคัพรอบตักเชือกอีก 1 นัด และไหนจะ FA คัพอีก ผมเชื่อว่าเกือบ 20 นัดตรงนี้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์มีส่วนร่วมเกิน 18 แน่นอนครับฤดูกาลนี้โมซาลาห์จะยิงและจ่ายเกิน 60 ต่ำๆถ้ายังไม่ได้อีกอย่างที่ผมบอกครับรางวัลบัลลงดอร์ไม่ต้องมีครับ ไม่ต้องมีแม่งแล้วครับมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แล้วมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรผมว่าคนได้แม่งก็เขินอ่ะ นะครับ โอ้สุดยอดครับ 2-0 เมื่อคืนนี้นะแล้วกับสภาพร่างกายตอนนี้สุดท้ายครับมันก็ต้องวนกลับมาถึงเรื่องเดิมๆที่ต้องมาบ่นกันทุกครั้งเวลามานั่งชมโมซาลาห์ว่า ลิเวอร์พูลครับ มึงจะต่อสัญญาโมซาลาห์เมื่อไหร่ ผมไม่สนใจหรอกครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาต่อเสร็จแล้วหรอเขาแค่ไม่ประกาศผมไม่เชื่ออะไรกันนะครับผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่อาจจะมีคนเชื่อว่าต่อเสร็จแล้วแต่จำนวนไม่น้อยที่คิดว่ายังไม่ต่อและอยากให้ต่อสัญญาเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลมึงต่อสักทีเถอะนะฟอร์มขนาดนี้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ